ยูกิ เพ็ญผกา ย้อนวันวานความฝัน ถ่ายรูปกับลำไย ในวัยเด็กและตอนโต หลังประกาศออกจากคณะหมอลำเสียงวิหก หมอลำสาวที่อายุน้อยที่สุด ยูกิ เพ็ญผกา ก็ได้เดินหน้าบนเส้นทางใหม่ ย้ายมาซบนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำ เจ้าของค่ายไหทองคำเรคคอร์ด พร้อมกับมีคิวงานที่แน่นตลอดทั้งเดือน ซึ่งการได้เข้ามาอยู่ค่ายเพลงอย่างไหทองคำที่เป็นสังกัดของนักร้องลูกทุ่งสาวสุดฮอต สุพรรษา เวทกามา หรือ ลำไย ไหทองคำ เจ้าของเพลงลูกทุ่งสุดฮิตมากมาย ก็ทำให้สาวยูกิมีความสุขแบบสุดๆ เพราะเธอนั้นปลื้มรุ่นพี่นักร้องคนนี้มากล่าสุด ยูกิมีโอกาสได้เจอกับไอดอลของตนแล้ว พร้อมกับโพสต์ภาพย้อนวันวานระบุข้อความว่า วันนี้หนูมีโอกาสได้ เจอศิลปินที่หนูรัก และชื่นชอบในรอบ 6 ปีย้อนกลับไปภาพแรก วันนั้นหนูไปประกวดร้องเพลงที่โชคคูณโชคอุดร ตอนนั้นหนู10 ขวบก็มีโอกาสได้เจอได้ถ่ายรูปกับพี่ลำไยเพราะวันนั้นพี่ลำไยไปแสดงประมาณครึ่งชั่วโมง ตอนนั้นมีโอกาสได้ถ่ายแค่รูปก็ดีใจมากๆแล้วค่ะผ่านมา 6 ปี มาถึงวันนี้ไม่คิดไม่ฝันจริงๆค่ะ ว่าหนูจะได้มีโอกาสได้ร่วมร้องเพลงกับพี่ และถ่ายรูปกับพี่อีกครั้งที่ พิเศษสำหรับหนูวันนี้อีกอย่าง คือเด็กชุดขาวในวันนั้นได้มีโอกาสมานั่งร่วมทานข้าวกับพี่ลำไย อยากจะบอกว่าพี่ลำไยน่ารักมากค่ะหนูเขินพี่จนหนูไม่ค่อยพูดเลย พี่ลำไยเป็นกันเองกับน้องมากๆและอบอุ่นมากค่ะ วันนี้สนุกจอย และคุ้มค่ากับการ รอคอยตลอด 6 ปีที่จะได้เจอพี่มากค่ะสำหรับหนูวันนี้มันเหมือนฝันเลยค่ะ สุดท้ายแล้วอยากบอกว่ารักพี่นะคะไอดอลในใจตลอดไปค่ะ #คุณยอสำหรับยูกิ เพ็ญผกา หรือคลังพลอยวยายพัฒน์เป็นหมอลำสาวลูกครึ่งไทยขีดกลางญี่ปุ่น เธอชื่นชอบการร้องเพลงหมอลำตั้งแต่ยังเด็กจึงเดินตามเส้นทางความฝันของตนเอง ด้วยการประกวดร้องเพลงในรายการต่างๆด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะหน้าตาน่ารักสมวัย และความสามารถที่เกินอายทำให้ยูกิ เพ็ญผกา เข้าตาหัวหน้าคณะหมอลำเสียงวิหก อย่าง นก พงศกร จึงได้ชักชวนเธอมาเป็นนักร้องในวง และผลักดันเธอจนได้เป็นนางเอกหมอลำ จนเธอนั้นมีแฟนคลับมากมายอย่างทุกวันโดยนอกจากยูกิจะเป็นนางเอกหมอลำแล้ว เธอก็ยังร่วมทำเพลงกับศิลปินรุ่นพี่จินตรา ภูลาภในเพลง ใจสั่งมา หรือว่าเขาทิ้งและอีกหลายซิงเกิลที่เป็นเพลงของเธอเองสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องยูกิก็อย่าลืมติดตามผล งานใหม่ๆด้วยนะครับ